เฮ้ยติดบัก
Double kill.
มา จับแล้วเฮ้ยมันออก
Helmet protection.
เฮ้ยมันออกว่ะ ออกแล้วออกแล้ว
Headshot.
หายแล้วฝั่งผมออกคนหนึ่ง เล่นพก
Chain headshot.
ลงล่าง
Chain killer.
อยู่บนคนหนึ่ง ไม่รู้แล้วนี่หว่า
Chain killer.
โอ้โหไม่หลบไม่ทันว่ะเฮ้ย ปืนมันเร็วอ่ะ
Headshot.
กับหลังกับหลัง โอ้เหี้ย สุดไม่พอสุดไม่พอ
Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot.
ตั้งนานไม่โดน
Chain headshot. Chain killer.
เจอปืนใหม่ว่ะ ปืนหมดเท่าไหร่วะเนี่ย เรียบร้อยออกแล้วใครวะ รู้สึกว่าT77มันมีเยอะหน่อยนะ การสุดฐาน เรียบร้อยฐานหนึ่งตัว เหี้ย โห อยู่ในหมอก โอ้โหเหี้ยสองตัวเลยว่ะ
Helmet protection.
มาคู่กันเลย แบบนี้ก็ตายเลยครับรออะไรล่ะครับ อยู่ไหนกันวะเนี่ย
Headshot.
อยู่ฐาน
Chain headshot.
เรียบร้อย เฮ้ยเพื่อนบุกถึงฐานเลยว่ะ เพื่อนเอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัดเลยว่ะเพื่อน กูยิงไม่ตาย จะโดนไหมจะโดนไหมเนี่ย
Headshot.
ร้อย
Double kill. Headshot. Chain headshot. Chain headshot.
โอ้โหเจออะไรเนี่ย หนึ่งดาว เก่งพอตัวเต็มไม่เล่นเลือดร้อยกากอะไรของมันวะ <laughs> งงวะ ร้อนแล้วครับร้อนแล้วครับแบบนี้ร้อนแล้ว น่าจะร้อนแล้วแหละ เป็นอาการหัวร้อนนะแบบนี้ โอ้ไม่สับปืนไม่ทัน อาการหัวร้อนออกแล้วครับ <laughs> ชิบหาย ไม่เกี่ยวนะครับว่าตัวเต็มไม่เต็ม
Headshot. Double kill.
ตามหลังมาหนึ่ง โอ้เหี้ย โคตรอึดอะ
Headshot.
ไอตัวนี้แม่ง เลือดมันเหลือแบบนิดเดียวอะ ยิงไม่โดน กระสุนแม่งข้าม เหมือนว่าข้ามตัวมาเลยอะ
Double kill.
คุณว่าใคร <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว
Headshot.
โอ้ยเฮียสูบเลือดกูนี่หว่ามัน โอ้โหตามเข้าไปตามหลังเขายิงแท้
Helmet protection.
โดนก็หันมาสวนเลย หลบก่อนหลบก่อน
Headshot. Chain headshot. Triple kill.
เหลือ50เลือด โอ้โหเพื่อน เฮ้ย มันเอาพกไปยิงหัวว่ะ
Headshot. Chain headshot.
โอ้โหเจอคลิป ไม่น่าเลย โอ้โหแคท ด่าใหญ่เลยครับแคท
Helmet protection.
อุ้ย อุ้ย เยอะเกิน เจ็บสอง เจอรวบเจอรวบ เจ็บสองนะครับ
Double kill.
โอ้ยตัวหลัง
Helmet protection.
เริ่มนัวแล้วเริ่มนัวแล้ว ไม่ทันไม่ทัน แม่งไวกว่า เฮ้ยมันเอาพกยิงว่ะ
Headshot.
สุดๆไปไหนวะ มากูดักตรงนี้แหละมา มาดิ
Chain headshot.
มาออกมาครับ
Helmet protection.
อุ้ย
Chain killer. Chain killer.
ไม่ทัน ปืนเขาหนักกว่า ปืนเขาหนักมาก
Headshot.
อุ้ย คือไฟซุ่มว่ะ
Chain headshot.
เอาดิ โอ้โหไม่ทันไม่ทัน ยิงจนได้ เจอเจ้าถิ่น เดี๋ยวลองไปใหม่ดู โอ้มันเลือดมันก็น้อยนี่หว่า
Double kill.
เมื่อกี้มันน่าจะได้สองนะเมื่อกี้คิวได้ โดนตัวหนึ่ง โอ้ย แวบเดียวเจ็บโคตรหนักเลย
Headshot.
หาย โอ้โหเจอสองว่ะ แม่งหันมายิงผมคนเดียวเลย เพื่อนเอาเรื่องจัดเลยวะ โอ้ยอยู่หลัง เดี๋ยวไปใหม่เดี๋ยวไปใหม่
Headshot. Double kill. Headshot.
มันเอาปืนอะไรยิงวะ หมอบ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 โอเค
Chain killer.
ร้อย เรียบร้อยครับ อะไรวะเนี่ยมันแค่อะไรกันวะเนี่ยรอน เล่นจริงไปจริง จึงได้ก็แค่อะไร คือของจริงแทบไม่ได้เดิน จึงได้แค่กับคนไม่ แค่กับคนไม่เก่งจึงได้แค่กับคนไม่เก่งคือของจริงแทบไม่ได้เดิน ไหวนะครับแค่นี้ชิว เป็นไรวะ เป็นอะไร ทำอะไร ไม่อยากด่าวะ มันน่าจะเด็กน้อยอะ ไม่อยากด่าไม่อยากด่า เฮ้ยไม่ทัน เป็นอะไรของมันวะเนี่ย สองแดงเป็นไรวะเนี่ย
Headshot.
ไม่ตายไม่ตาย
Chain headshot. Triple kill.
โดนเฮ้ย อยู่ในสองว่ะ โอ้โหโดนจนได้เมื่อกี้มันอยู่สองอ่ะ ถ้าคู่ไม่หมดผมไปแล้ว มาได้ไงมาได้ไงพี่
Headshot.
แยกคู่มาดีดีดีหัวไม่แตก ยิงสวยเกินผม
Headshot. Triple kill.
เหลือสอง
Headshot.
โดนซะ โอ้โห จบยังจบยังจบยัง เดี๋ยวขอปิดตัวสุดท้ายได้ไหมเนี่ย ขอปิดตัวสุดท้ายได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่ทัน